เปลี่ยนต้นทุน 10 กว่าบาท ให้ขายได้แก้วละ 30 ด้วย 2 เมนูสุด cool จากคาราเมลนมฮอกไกโดทำยังไง ไปดูกัน ขั้นแรกเราก็ต้องเตรียมนมก่อนเลยครับ 150 ml จากนั้นก็ผสมคาราเมลนมฮอกไกโดลงไป 25 ml และก็คนให้เข้ากัน ต่อไปก็เตรียมน้ำแข็ง 1 แก้ว และก็เทส่วนผสมลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ท็อปปิ้งด้วยเนื้อเฉาก๊วย และเตรียมคาราเมลนมฮอกไกโดอีก 10 ml เทราดลงไปเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับเมนู เท่านี้ก็จะได้เมนูเฉาก๊วยนมสดฮอกไกโดแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเมนูที่ 2 กันครับ ขั้นแรกเราก็ต้องผสมนมสดฮอกไกโดเหมือนเดิมก่อนเลยครับ จากนั้นก็เตรียมคาราเมล brown sugar 10 ml เทราดตกแต่งแก้วแบบนี้ไปก่อนเลยครับ ต่อไปแล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว และก็เทนมสดฮอกไกโดที่ผสมไว้ลงไปได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ท็อปปิ้งด้วยเนื้อเฉาก๊วยอีกหนึ่งกระบวย เท่านี้ก็จะได้เป็นเมนูเฉาก๊วยนมสดฮอกไกโด brown sugar แล้วครับ ซึ่งเมนูนี้นะครับก็จะละมุนยิ่งกว่าเดิม เพิ่มเติมคือสามารถทำไปชงขายได้ง่ายๆ แถมได้กำไรเยอะด้วย เพราะ 2 แก้วนี้แนะนำขายที่แก้วละ 30 บาท ถ้าเทียบกับต้นทุนแล้วจะได้กำไรเน้นๆแก้วละ 10 กว่าบาทกันเลยทีเดียว เป็นไงกันบ้างครับ กับสูตรชงเปลี่ยนต้นทุน 10 กว่าบาทให้ขายได้แก้วละ 30 ซึ่งใครที่ไปลองทำกันแล้ว หรือมีไอเดียเจ๋งๆ เพิ่มเติม ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือถ้าใครที่อยากได้คาราเมลของเต็งหนึ่งก็สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณได้เลย หรือว่ากดที่ตะกร้าด้านล่างนี้